สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้มีคูโบต้า สี่สิบ เอส พี มานำเสนอหนึ่งรายการนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับผม ปี หกสาม นะครับ ตัวรถสีสันเดิมๆ ฝาไว้มีดสียังถลอกไม่หมดเลย สวยๆครับผม เอาไปก็เติมน้ำมันใช้งานเลย เครื่องดี เครื่องไม่เข็งไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องดีครับผม เครื่องก็เดิมๆครับผม ซิลลงซิลล้อไม่เคยแกะครับ ช่วงล่างแห้งครับผม ยางหน้าหลังเดิมครับ ยางหน้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นรถไร่นะครับ รถไร่ ซิลล้อสองฝั่งไม่เคยแกะนะครับ ซิล ล้อหลัง ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับ พี ที โอ เนี่ยใช้งานอยู่ครับ แต่ก็ใช้งานไม่มาก มาร์กโรงงานยังเหลืออยู่ครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังครับผม ผานหลังเป็นผานหกตราช้าง E Heavy พัดครับ สวยๆครับผม เบาะเดิมหลังคาเดิม ฝากระโปรงสวยๆครับ ชั่วโมง หนึ่งพันหกสิบสอง ชั่วโมง ชั่วโมงเดิมๆครับผม น่าจะขั้วแบตนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้วแบตนิดนึง ขั้วแบตหลวมจริงๆครับ ไม่ได้ล็อก ขั้วแบต โอเคครับ ติดเรียบร้อย ขั้วแบตหลวมนะครับ เดี๋ยวเอาไปล็อกขั้วแบตให้นะครับผม ยังไม่ได้ทำครับ ไฮดรอลิกดีครับผม หางหลังไม่กระตุกครับ สภาพเจ๋วๆเลยนะครับผม สวยๆ ตอนนี้ สวยๆเลยครับ สนใจก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม ที่ร้านก็มีหลายรุ่นหลายรายการอยู่นะครับผม เกือบ สี่สิบ คันนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีนะครับ รุ่นใหญ่ก็จะเป็น เอ็ม ยู ครับผม ประมาณนั้นขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับ สวัสดีครับ